We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up.
แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวโพสต์นี้นนกุลกดหัวใจไวติดจรวดทำไอจีแทบแตก ความรักกำลังหวานละมุนเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่รักต่างวัยป้ายแดงของวงการบันเทิง ระหว่างคุณแม่หน้าหวานแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวด ผมนะรอพี่เขาได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน หลังจากที่ออกมายอมรับแบบแมนๆนะคะว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกรุ่นพี่แอฟ ทักษอรและต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันนับวันนะคะก็ทวีความหวานมากขึ้น และมักจะมีโมเมนต์สาดความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆนะคะได้ฟินไม่มีพัก สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ฟอร์มยักษ์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ของค่าย GMMTV นะคะซึ่งรีเมคจากซีรีส์จีนที่ดังมาก เป็นเรื่องราวต่างวัยนะคะ ระหว่างหญิงสาววัย 38 ที่เคยสัญญากับเพื่อนสนิทเอาไว้ว่า วันหนึ่งจะแต่งงานกัน แต่เพื่อนเนี่ยชิงแต่งกับคนอื่นไปเสียก่อน เธอเสียใจจึงชวนหนุ่มรุ่นน้องที่เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศซึ่งอายุน้อยกว่า 15 ปีไปดื่ม แล้วหลุดปากชวนเขามาคบกัน แม้เธอเนี่ยจะพูดไปด้วยความเมาแต่เด็กมันคิดจริง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นความรักแอฟนนกุลค่ะ ล่าสุดนะคะ 17 ธันวาคม คุณแม่หน้าหวานแอฟ ทักษอรนะคะได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมด้วยการโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มรู้ใจนนกุลซึ่งเป็นภาพโปรโมทของซีรีส์หารักด้วยใจเธอ พร้อมระบุแคปชั่นว่า พรุ่งนี้แล้วฝากลุ้นความรักของพี่หยินด้วยนะคะ #FindYourselfTH #ฝากรักด้วยใจเธอ หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีคนหนึ่งนะคะที่มาส่งหัวใจไวกว่าความเร็วแสง นั่นก็คือหนุ่มคนพิเศษนนกุลนะคะ ผู้สร้างตำนานมีมรักติดจรวดนั่นเองค่ะแหมแหมแหมเขาก็คอยให้กำลังใจและก็ support ไม่ห่างจริงๆค่ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่มาส่งเสียงแซวมากมายอาทิเช่น พร้อมค่ะ รอลุ้นความรัก #แอฟนน รอดูความน่ารักความฟินในซีรีส์นะคะพี่แอฟ มาดูคนเขารักกัน พร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพี่หยิน ตื่นเต้นตื่นเต้นเปิดทีวีรอตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ลุ้นมากเลยค่ะลุ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะพี่แอฟนับถอยหลังรอแล้วค่ะ ความรักของพี่แอฟกับนนท์ค่ะ อยากดู รอกรี๊ดแล้วค่ะ เตรียมหมอนเตรียมฟินแล้ว เตรียมหมอนเตรียมพร้อมแล้วค่ะ พร้อมมากค่ะ รอมานานมากค่ะพี่แอฟ พร้อมมาก ทีมดูสดค่ะ #แอฟนนกุล #ทีมหน้าจอ ตื่นเต้นรอเลยค่ะ รอนานแล้วค่ะ ไม่พลาดแน่นอน ดูสด GMM ด้วย ดูย้อนหลังในวิวด้วยค่ะ สมัครไว้แล้ว 2 เดือนช่ำๆทีมรอดูสดเลยค่ะ เจอกัน 20:30 น.พรุ่งนี้ค่ะ ล็อกคิวคืนจันทร์อังคารไว้ให้คุณหยินคุณเชนเรียบร้อยค่ะ พร้อมมากค่ะ รอดู ตื่นเต้นมากๆ น่ารัก รอเลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ